โอ้ยกามหักไปด้วย สุดยอด โคตรใหญ่เลยครับ ดูกล้ามดูกล้าม รอลั่นเลยครับ โอ้ย
กล้ามหลุด กล้ามหลุดเลย
นิ้วก้อยเข้าไปเข้ากามมันพอดี แมวครับแมวอยู่ปั๊มน้ำมัน กำลังเตรียมตัวไปดำน้ำยิง ดำน้ำจับปูครับไม่ได้ยิงปลานี่ จอดเติมน้ำมันมาบขาครับ นี่ครับ แล้วเจอกันบรรยากาศใต้น้ำนะครับ แล้วเจอกันครับ ดูว่าจะได้ปูหรือเปล่า เตรียมตัวครับ มาครับลุยกันเลยครับ นี่ตัวแรกครับ เจอปุ๊บ มือล้วงเข้าไปครับแต่ช่องมันแคบ ก็เลยล้วงไม่ได้ครับ ตามหาปูกันต่อครับ
ลากมาเราตกทรายอยู่จะเห็นแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันจะอยู่ตามขอบเลยนะ
ตัวก็เริ่มเลยครับ อุ้ยกามหักไปด้วย สุดยอด ครึ่งโลเลยมั้งเนอะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ ใหญ่ตัวติดแล้วกัน
โอ้โหครับปูเนื้อครับเอ้ยปูดำปูดำเนาะ ว้าว
ตัวใหญ่เลย ตาผักไปเนี่ย
โอ้จะส่องไฟส่องไม่ได้
นี่ครับนี่ผมจับเองนะเนี่ย ใส่หน่อยใส่หน่อย โอ้ย ให้เดินเนื้อหนักเดินแต่ถุงมือ
ครับ
เอาทำเป็นยามตื้อล่ะ
เออ
โอ้ย โคตรใหญ่เลยครับ ดูกล้ามดูกล้าม
โอ้ยกล้ามเดียวครับไอ้กล้ามเดียว โอ้ถ้าดีบาร้องลั่นเลย
กล้ามโคตรใหญ่อะ นี่ครับปูใหญ่ครับ มือล้วงเลยครับ จับได้แล้วนะครับ แต่ดีครับตรงนี้น้ำตื้นครับ สามารถขึ้นหายใจด้วยสน็อกเกิลได้ครับ มือก็ล้วงไปกำไม่ให้มันหลุดครับ ถึงจะโดนหนีบก็ยอมครับ
ดีครับ ได้แล้วตัวนึง
นี่ครับเห็นขาปูแล้วครับเข้าไปแล้วนี่ ล้วงครับปึ๊บ ล้วงแล้ว พยายามหาตัวปูครับ พยายามเอาขึ้นมา ได้แล้ว นี่ครับปูนอนอยู่หลังท่อครับอยู่ข้างถุง หูหิ้วเลยครับ ฟ้าขึ้นมาครับ เกือบไม่ทันนะครับ
นี่ครับ ตัวเมียครับ เกือบโดนหนีบ
สังเกตดีๆครับ นี่เห็นก้ามแดงๆแป๊บเดียว เข้ารูแล้ว ล้วงตามเลยครับ ได้แล้วครับ ค่อยๆเอาขึ้นครับ เวลากำแล้วมือมันจะเต็มท่อ เอ้ย เต็มรูครับ พอดีกล้องเลยฝ้าขึ้นด้วยครับ ฝ้าขึ้นในเคส ขอโทษด้วยนะครับ ดูไม่ชัดเลยนี่ครับ เจอปูครับ ล้วงปั๊บ แต่รูมันเล็กครับ เข้าไม่ได้ แต่โดนหนีบครับ
ตัวไม่ได้
ตัวไม่ได้
มันสลัดกล้ามดี โอ้ย
นี่ครับ เพื่อนสอนให้ดูปูครับ ว่าปูมันอยู่แบบไหน ผมมองไม่เห็นครับ มันเดินเข้ารูไปแล้ว แต่ถ้าคนที่เขาเก่งๆแล้วเขาจะรู้ครับ ต้องหัดต่อไปครับ
ได้ไหม ตัวป่ะ
เออ
ฮะ
อยู่ตรงไหน
อ้าว หาเอ้ย
มือลงไม่ได้
ตอนแรกอยู่ข้างนอกนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามีรู
ไม่เห็น
ตอนแรก
โห
นี่ครับ คอยดูนะครับ ปูมันอยู่กับหอยนางรมครับ ปึ๊บ ฟ้าปั๊บ นิ้วก้อยเข้าไปในง่าม ในก้ามมันพอดีเลยครับ ร้องลั่นเลยครับ
โอ้ย ร้องลั่นเลยครับ โอ้ย
กล้ามหลุด กล้ามหลุดเลย
นิ้วก้อยเข้าไปเข้างามมันพอดีเลย โอ้
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ งามมันเริ่มเลย
โอ้ย โอ้ย ลืมกดถ่ายครับอันนี้ เจอตัวพอดี โอ้ยหนีบหนีบหนีบโอ้ย โอ้ยเจ็บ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  นี่ ใหญ่ใหญ่
ของไอ้กล้ามเดียว อีกกล้ามไปไหน
กำเดียวใหญ่มาก โอ้ยตัวนี้ก็
นี่ได้เมื่อกี้นี่
เริ่มเลย
ได้เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยใหญ่ๆนี่ครับไฟฉาย RKK ตั้งแต่2 ทุ่มตอนนี้จะเช้าแล้วยังใช้อยู่เลยครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ปูใหญ่ปูใหญ่
นี่ครับไฟฉาย RKK
โอ้แสบตา
นี่ครับถึงบ้านแล้วครับ นี่ปูที่ได้ ปูดำปูเนื้อครับตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวนอกแล้วจะเอาไปนึ่งครับ แช่น้ำแข็งก่อน อีกสักครู่ เตรียมนึ่งครับ อุ้ย น้ำมันร้อนแล้ว โอ้ต้องไงต้องไง เดี๋ยวมันไหลหมด โอ้ลืมใส่ตะไคร้เนี่ยตะไคร้เราก็มี นึ่งแล้วค่อยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ปูผัดผงกะหรี่ด้วย
เนาะ เนาะเนาะ เรียบร้อยสุกแล้วครับ เดี๋ยวรอทำกินแล้วกัน เรียบร้อยสุกแล้วครับ เดี๋ยวรอทำกินแล้วกัน มาครับมาครับ กินข้าวกับปูนึ่งครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ